นี่ก็เป็นคำเตือนนะครับ สวัสดีทุกท่านเลย โอ้ยเป็นหวัดทุกคน ให้รับชมเพื่อความบันเทิง นะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะ ทางช่องเราไม่สนับสนุนคลิปนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ ในส่วนของเลขมงคลฮานอย นะครับประจำวันที่6มาดูวันที่5ก่อน นะครับติดธุระ วันที่5นะ รอบ6โมงกับ1ทุ่มนะครับทุกท่าน6โมงกับ1ทุ่มนะ ดูเมื่อวานก่อน เมื่อวาน วันที่5วันนี้วันที่6นะครับวันนี้ทำวันที่6วันที่5เขียนผลก่อน โอ้โหเต็มเต็มเอ้ยไม่มี86เสียดายจัง มี22ไม่มี42อีก ในโพสต์ชุมชนมีไหมเอ่ยสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นนะครับที่ดูในโพสต์ชุมชนได้นะครับ8เหมือนกัน89 87 83 82โอ้โห ดูออก86ก็มา8มาเหมือนกันหมดครับ8เข้าหมดเข้าตัวเด่นทั้งคู่ นะครับนี่8นะครับ2ก็นี่ นะครับแต่ไม่มี42เสียดาย นะมาดูกันของวันที่6ครับเขียนบรรทัดเดียวครับทีนี้ 2ตัวนะครับ เมื่อวาน68แล้วเนาะ67นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผล ง่ายๆเลย ดูกันทีละแถวเลยไม่ต้องได้ขีดเส้นนะครับเด่น0ครับ นี่คือตัวรองนะครับนี่คือของวันที่6ง่ายกว่าเดิมเนาะ โชคดีทุกท่านครับขอบพระคุณทุกกำลังใจสวัสดีครับรีบลงก่อน